สวัสดีครับ กลับมาพบกับโกเล้ง วี สอง วิเคราะห์บอลก่อนเกมประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกหก วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลก่อนเกมเช่นเคยครับ โดยเราจะวิเคราะห์กันทั้งหมด สี่ คู่สำหรับใครที่หาที่ลงอยู่ผมแปะไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ คู่นี้จะเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นการเจอกันระหว่างลูตันทาวน์เตะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาร์ดิฟซิตี้ลูตันทาวน์ตอนนี้อยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางมี สี่สิบสอง คะแนน ส่วนทีมเยือนคาร์ดิฟนั้นตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของตารางมี ยี่สิบเก้า คะแนน เรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ ห้า นัดหลังสุดกันครับ เป็นทางคาร์ดิฟที่ทำได้ดีกว่าครับ ชนะไปได้ สาม นัด และเป็นทางลูตันทาวน์ที่เอาชนะไปได้ สอง นัด มาต่อที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของ สอง ทีมกันครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านลูตันทาวน์นั้น ชนะไป สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นัด ส่วนฟอร์ม ห้า นัดของทีมเยือนคาร์ดิฟนั้นเสมอ สอง และก็แพ้ไป สาม นัดครับ มาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมกันครับ ลูตันทาวน์ของผู้จัดการทีมล็อบแอคเวิร์ดเพิ่งเปิดลังเสมอให้กับกริมสบี้ทาวน์สองประตูต่อสองในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนั้นจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของคาสตา มอริส ลุคฟีแมน และก็ซอนนี่เบลลี่ เฮนรี่เลนบิลลี่ เนื่องจากอาการบาดเจ็บ คาดว่าวันนี้ลูตันทาวน์น่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยมี สอง กองหน้าอย่างแฮร์รี่ คอนิกกับเอไลจา อาเดบาโย ลงสนามพร้อมกันในวันนี้ครับ ส่วนทางด้านของคาร์ดิฟของกุนซือใหม่อย่างซาบลี่ ลูมูซี่ที่จะประเดิมคุมสนามในนัดนี้เป็นนัดแรกสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไม่สามารถใช้งานยามิลู คอลิน และก็มาลอนโรเมโอ เนื่องจากอาการบาดเจ็บคาดว่าวันนี้คาร์ดิฟน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยใช้เกมรุกตำแหน่งกองหน้าเป้าอย่างคอลัมโรเบอร์สันลงล่าตะข่ายในวันนี้ ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่ลูตันทาวน์ต่อไปที่ราคาครึ่งลูก ทางโกเล้งมองว่าลูตันทาวน์กำลังอยู่ในฟอร์มที่ถือว่าดี แต่สิ่งที่น่ากลัวสำหรับเกมนี้คือด้านของคาร์ดิฟเพิ่งเปลี่ยนโค้ชใหม่ เป็นการประเดิมสนามนัดแรก โดยส่วนใหญ่แล้วบอลเปลี่ยนโค้ชมักน่ากลัวเสมอ คู่นี้ขอกัดฟันเชียร์คาร์ดิฟถึงฟอร์มที่ผ่านๆมาจะไม่ค่อยดี แต่นัดนี้ขอเล่นโชว์โค้ชใหม่หน่อยครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่สองครับ คู่นี้จะเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าในศึก ดี เอฟ บี โพคาวเยอรมันจะเป็นการเจอกันระหว่างยูเนียนเบอร์ลินแต่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวัวปวก แล้วมาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ ห้า นัดหลังสุดครับ โดยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ แบ่งกันชนะคนละ สอง นัด แล้วก็เสมอกันอีก หนึ่ง นัด สถิติบ้านใครบ้านมันจริงๆครับ มาดูผลงาน ห้า นัดของแต่ละทีมกัน ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินชนะไปได้ทั้งหมด ห้า นัดครับ ยิงเกิน สอง เม็ดทุกนัดเลย เรียกได้ว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆเลยครับสำหรับเจ้าบ้าน ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนโวล์ฟบวร์กนั้นชนะไป สาม แล้วก็แพ้ไป สอง นัด มาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมกันครับยูเนียนเบอร์ลินของกุนซืออุสเฟเซอร์เพิ่งบุกเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินศูนย์ประตูต่อสอง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะยังไม่มีชื่อของมอเต ลอสบี้กองกลางชาวนอร์เวย์เพราะยังสลัดคาบเดี้ยงไม่ได้ครับเชื่อว่าวันนี้เฟเซอร์น่าจะเรียกวางหมากในระบบ สาม ห้า สอง โดยมีโรบิน น็อกเก้ กิเก้ ฮารางูชิ แล้วก็ทางด้านของเชลันโด เบเกอร์ ลงประจำการในวันนี้ครับส่วนทางวัวปวกของกุนซือนิโก้โควักเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับแวเดอร์เบเมนสองประตูต่อหนึ่งในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะยังคงไม่สามารถใช้งานลูคัสเมซาหัวหอกวัย ยี่สิบสี่ ปีที่ต้องพักรักษาตัวเพียงรายเดียวเท่านั้นครับแต่คุมกำลังอื่นๆไม่มีปัญหาสามารถรับใช้ต้นสังกัดคาดว่าวันนี้วัวบวกน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีปาติกวิมเมอร์โยนัสวินรวมไปถึงยาคุปคาเมนสกี้ที่น่าจะได้รับโอกาสเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงอย่างเดิมครับราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่ยูเนียนเบอร์ลินต่อที่ราคาปปทางโกเล้งมองว่าสถิติที่เจอกันมาของทั้งคู่นั้นก็จะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันและยิ่งช่วงนี้เจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินกำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงแบบสุดๆชนะห้านัดติดต่อกันในทุกรายการเชื่อว่ายังคงร้อนแรงครับต่อในนัดนี้อยู่เชียร์เจ้าบ้านไปเลยครับวันนี้เรามาที่คู่ที่สามครับคู่นี้จะเตะกันเวลาตีสามในศึกโคปาอิตาเลียครับจะเป็นการเจอกันระหว่างอินเตอร์มิลานเตะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันตา เรามาดูสถิติ ห้า นัดของทั้งคู่ที่ผ่านมาในการเจอกันครับโดยเป็นทางเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนั้นที่ทำได้ดีกว่าโดยการชนะไปสองนัดแล้วก็เสมอกันไปสามนัดมาต่อที่ผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนั้นชนะสามเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมเยือนอตาลันตานั้นชนะสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดมาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมกันครับเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานของกุนซือซิโมเน่อิซากิเพิ่งบุกเอาชนะโครเมโนเซ่หนึ่งประตูต่อสองในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมครับวันนี้คาดว่าน่าจะพักตัวหลักบางตัวเนื่องจากมีศึกมิลานดาร์บี้ในสุดสัปดาห์นี้โดยวันนี้น่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยมีปอเรอาเล่นหน้าควงคู่กับเลาตาโลแล้วก็จะพักเอดินเชโกส่วนแดนกลางครับจะมีคริสเตียนอัสลานีน่าจะได้ใช้แทนที่ฮาคานชลาโนลูเพื่อลงเล่นคู่กับนิโก้บาเลล่าและมากิตายานส่วนแนวรับสามตัวจะเป็นการพักฟรานเชสโกอาเชบีและให้แมตเตโอดาเมียนกับเล่นกับสเตฟานเดฟไลและอเลสซานโดบลัสโตนีส่วนทางอตาลันตาของกุนซือจาปิเอโรกัสเปียลานีเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะแซมโดเรียสองประตูต่อศูนย์ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา คาดว่าวันนี้น่าจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง โดยเกมรุกจะใช้อเดโมล่า ลุกมัน และหลุยโมเรียวควงคู่กันล่าสกอร์ในวันนี้ครับ ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่อินเตอร์มิลานต่อไปที่ราคาครึ่งลูก ทางโกเล้งมองว่าช่วงนี้อตาลันตากำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีครับ เกมรุกของพวกเขานั้นอยู่ในช่วงอันตรายสุดๆ โดยเฉพาะตัวรุกอย่างลุกมัน ตอนนี้ฟอร์มดีสุดๆ วันนี้เลยขอเชียร์ทีมอย่างอตาลันตาครับวันนี้ และแล้วเราก็มาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะครับ จะเตะกันเวลาตีสามในศึกคาราบาวคัพเป็นการเจอกันนัดที่สอง ระหว่างนิวคาสเซิลเตะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตัน แล้วมาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ ห้า นัดที่ผ่านมา เจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ สี่ นัด แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง นัด มาต่อที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนั้นชนะ สาม แล้วก็เสมอไป หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันนั้นชนะ สาม และแพ้ไป สอง มาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมกันครับ เจ้าบ้านนิวคาสเซิลของผู้จัดการเอ็ดดี้ฮาวสภาพความพร้อมในเกมนี้จะยังคงไม่สามารถใช้งานจอห์นโจชวี เอมิลคลาฟ และแมตต์ทาร์เก็ตที่ควงคู่กันเดี้ยงครับ ส่วนการจัดทัพน่าจะยึดเซตเดิมจากเลกแรก โดยน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยใช้ โซลินตันประสานงานคู่กับคอลัมวิลสัน และมิเกลอเมลอน ลงเป็น สาม ประสานในแดนหน้า ส่วนทางเซาท์แฮมป์ตันภายใต้การทำทีมของนาธานโจน ที่เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะแบล็กพูลได้ สอง ประตูต่อหนึ่งใน เอฟ เอ คัพเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนสภาพความพร้อมในนัดนี้นั้นจะยังไม่สามารถใช้งานวาเลนติโน ลาฟลาเมนโต และควอนลาลิออสที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนอเล็กแมคคาร์ธีที่โอบอคอตกับอาเมลเบลล่าคอปชาร์ตต้องรอเช็คความฟิตก่อน ขณะที่ดูย่าชาเลเต้คาที่โดนไล่ออกในเกมเล็กแรกได้ชดใช้โทษแบนในศึก เอฟ เอ คัพแล้วจึงลงสนามได้ในนัดนี้ครับ คาดว่าวันนี้เซาท์แฮมป์ตันจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีกาวิน บาซูนู โมฮัมเหม็ด ชาลีซู คาร์ลอส อันกลาส และเจมส์วอร์ดเพาลงเป็นตัวจริงในวันนี้ ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่นิวคาสเซิลต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง ทางโกเล้งมองว่านิวคาสเซิลที่บุกไปเอาชนะ เซามาได้ในนัดแรกก็จริง แต่เป็นการบุกเอาชนะสู้กันอย่างสนุกทั้งสองทีม นัดนี้เซาบุกไปเป็นรองทั้งในเรื่องของสกอร์ และเป็นทีมที่ต้องมาเยือน ถึงฟอร์มช่วงนี้นิวคาสเซิลจะดูดีกว่า แต่เชื่อว่าเซาท์แฮมป์ตันน่าจะมีที่เด็ดให้เห็นในวันนี้ นัดนี้เลยขอเลือกเชียร์ทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับ สรุปวันนี้ลูตันทาวน์ คาร์ดิฟซิตี้ เลือกเชียร์คาร์ดิฟไปที่ราคารองครึ่งลูก ยูเนียนเบอร์ลิน วอล์ฟบวก เลือกเชียร์ยูเนียนเบอร์ลินไปที่ราคาต่อปป อินเตอร์มิลาน อาตาลันตา เลือกเชียร์อาตาลันตาไปที่ราคารองครึ่งลูก นิวคาสเซิล เซาท์แฮมป์ตัน เลือกเชียร์เซาท์แฮมป์ตันไปที่ราคารอง ลูกควบ ลูกครึ่งครับ สำหรับการวิเคราะห์บอลวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของ โกเล้ง วี สอง ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางโกเล้ง วี สอง ครับ สำหรับวันนี้ขอให้โชคดีในการดูบอลนะครับ สวัสดีครับ